สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะนำนักเรียนมา VS ตำรวจกันค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเราเคยทำตำรวจ VS แก๊งยากุซ่าไปแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ที่มีคนขอมาว่าให้เอาแก๊งยากุซ่าสีชมพูกับสีดำมา VS กันเนี่ย เราลองทำแล้วนะคะ คือมันไม่ได้นะคะทุกคน ทำแล้วคือแบบมันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นอย่างนี้แทนแล้วกันนะคะ หวังว่าจะไม่โกรธกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเรียกนักเรียนกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สเต็ปเดิมในการเรียกนักเรียนเลยนะคะทุกคน นี่เลย ก็เรียกไปเยอะๆเลยนะคะ คือเราจะเอานักเรียนเยอะกว่าตำรวจนะคะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยเหมือนกับว่าเขาได้เปรียบกว่านะคะทุกคน ประมาณนั้นนะ ก็เรียกไปเลยค่ะ ห้องเราก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีนักเรียนห้องอื่นมาสมทบด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบให้เราทำคอนเทนต์แบบนี้อีกนะคะ ก็สามารถบอกเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดให้เลยนะ ก็คือคอนเทนต์แบบนี้คือมีคนชอบเยอะมาก ก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่ชอบคอนเทนต์ที่เราแบบคิดขึ้นมาเองนะคะทุกคน มันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ คือจนคอนเทนต์ค่ะไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนห้องคอมนะคะทุกคน ไปด้วยเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นนักเรียนชั้น3นะคะ ก็คือชั้นม.3 นั่นเองนะคะทุกคน เอาไปให้หมดนะคะ นี่แบบนี้เลย ก็เราจะเรียกเขามานะคะ ให้ได้เยอะๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะทำการเรียกนักเรียนมาหน้าสถานีตำรวจนะคะ ก็เรียกมาเลยนะคะ คือเยอะมากทุกคน ไม่คิดว่าจะแบบเรียกมาเยอะขนาดนี้นะคะ เรียกมาเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นนักเรียนที่เราเรียกมานะคะทุกคน เยอะไม่ไหวแล้ว ต่อไปนะคะทุกคนเราจะทำการเรียกตำรวจนะคะ แต่ว่าเราจะทำฝาแฝดนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลย มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ฝาแฝดก็คือทำง่ายมากนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เราจะเอาตำรวจผู้หญิง7คนนะคะ แล้วก็ตำรวจผู้ชาย7คนนะคะ อันนี้ก็เป็นตำรวจผู้ชายนะคะทุกคน 7คนเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะต้องการให้นักเรียนเยอะกว่านะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือตำรวจทั้งหมดนะคะ ที่เราบอกไปว่าต้องการให้นักเรียนเยอะกว่านะคะ เพราะว่าตำรวจเขามีอาวุธประจำกายของเขานะคะทุกคน มันเลยได้เปรียบนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผอ.นะคะ มาเป็นเครื่องมือในการเกิดสงครามครั้งนี้ขึ้นนะคะทุกคน โอเค เราจะให้ผอ.นะคะทำท่าทางปล่อยพลังออกมาใส่เรานะคะ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะทุกคน มา นี่ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนหาไม่เจอ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เจอท่าทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน มาทุกคนมาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเอาแล้ว นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแป๊บหนึ่งโอ้ นี่ก็จะเป็นพวกตำรวจนะคะ ใส่กันนัวเลยอ่ะตำรวจนักเรียนนะคะ สนุกไหมทุกคนเราว่ามันก็สนุกเหมือนกันนะ ดูคนอื่นตีกัน อ้าวโหตำรวจ รถตำรวจนะคะทุกคนขับมาอย่างนี้เลยขับมาชนโอ้โห รถตำรวจในเกม sakura แปลกๆนะทุกคนอยู่ดีๆก็ขับเข้ามาชนแบบนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนักเรียน จะน็อกกันแล้ว มากันเรื่อยๆนะคะ โหแล้วแบบนักเรียนที่อยู่ตรงนี้ก็คือหมอบกันเป็นแถวเลยนะ นี่ก็จะเป็นพวกตำรวจนะคะกำลังตีกันอยู่โอ้ยตรงนี้คืออะไรเนี่ยมา โอ้ตรงนี้คือแบบ ยังไงครับเอาแล้วตำรวจคนนั้นเป็นอะไรนะชักกระตุกเหรอ ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกสามารถเม้นบอกกันได้นะคะทุกคน ตำรวจมาแล้วมาแล้วอันนี้คือตำรวจที่เขามาเพิ่มนะคะทุกคน อุ้ยแป๊บนึง ตำรวจคนเมื่อกี้ลอยไปเลยอะตำรวจคนเมื่อกี้ลอยไปเลยอะ สุดยอดนะคะ สนุกมากนะคะเห็นคนอื่นตีกัน อุ้ย แป๊บนึงลอยไปเลยทุกคน เอา เจริญ นี่ก็จะเป็นพวกตำรวจนะคะนักเรียนตำรวจคือแบบ ตรงนี้คือเขาไม่สู้กันเลยอะทุกคนเอ้าโอ้โห ตายแล้วตาย พวกนักเรียนตรงนี้เขาไม่สู้กันเลยอะทุกคนคือเขาหมอบกันอย่างเดียวอะ ตำรวจคือสู้กันเองแล้วค่ะตอนนี้ เอาอย่างนั้นแหละ เราก็จะเป็นผู้ที่แบบ คอยดูเหตุการณ์นะคะ สนุกมากทุกคน โหรถตำรวจนี่คือเป็นอะไรเหรอ เอา อะไรกันครับเนี่ย วุ่นวายมากเลยนะคะทุกคน วุ่นวายเสียจริงนะคะวุ่นวายมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะนำนักเรียนที่เหลือนะคะเข้าไปในรถตำรวจนะคะ นี่ค่ะทุกคน เอากระจายหมดแล้วค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะเอาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเรียกมารวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือนักเรียนที่เหลือนะคะ ก็ <laughs> คือแบบ สนุกอะทุกคน เราชอบคอนเทนต์แบบนี้มากเลยนะคะ สนุกมากเลยอะแล้วว่า เห็นคนอื่นตีกัน ก็ <laughs> ตำรวจเป็นอะไร อุ้ยแป๊บนึงโอ้ทุกคน ดู แบบติดไฟกันเป็นแถวเลยนะคะทุกคน อุ้ยรถตำรวจติดไฟค่ะทุกคน ตลกอะ สนุกมากค่ะ ก็อันนี้คือรถตำรวจที่ติดไฟนะคะทุกคน โอ้ย ตาย ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ผู้ชนะนะคะ ก็ทุกคนโหวตให้เป็นใครคะทุกคน เป็นตำรวจหรือว่าเป็นนักเรียนที่เป็นผู้ชนะ ก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย